สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวออนพารวย channel นะคะ กับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ในงวดประจำวันที่ ยี่สิบสาม เดือน สอง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เป็นชุดสรุปโค้งสุดท้ายนะคะ ในวันนี้เนาะ ก่อนไปรับชมนะคะ สาวออนขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่านะคะ ขอบคุณทุกๆไลค์ทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็มาแบ่งปันเนาะสำหรับพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดที่ชื่นชอบตัวเลขนะคะ สำหรับงวดที่แล้วนะคะสาวออนก็จะมาสรุปงวดที่แล้วให้ดูกันก่อนเนาะสำหรับงวดที่แล้วนะคะ ที่สาวออนได้ให้ไปนะคะ ก็ เข้าตัวเด่นนะคะมาในหนึ่งนะคะหนึ่ง ตัวเด่นมาหนึ่งเนาะแล้วก็ตัวฟันนะคะสำหรับตัวเจาะนะคะก็เข้านะคะ เข้าหนึ่งเจ็ดนะคะมาตรงๆในเลขล่างชุดหกตัวนะคะ เป็นตัวที่สาวออนเจาะให้ในชุดเน้น เป็นตัวที่วงกลมให้ด้วยนะคะ ก็แสดงความยินดีกับพี่ๆ เอฟ ซี สปป.ลาวด้วยนะคะ เข้าหนึ่งเจ็ดตรงๆนะคะ ชุดโค้งสุดท้ายของงวดที่แล้วเนาะ สำหรับ ชุดกันนะคะ ชุดกันก็มาเข้าห้าสี่นะคะ มาในเลขล่างนะคะ ชุด สี่ตัวนะคะ มาตัวกลับเป็นตัวที่สาวออนชอบ แล้วก็วงกลมให้อยู่ใน เอ่อไม่ใช่ตัววงกลมเนาะเป็นตัวชุดกันนะคะ ที่สาวออนให้ไปนะคะ ก็เข้าในชุดกัน ถ้าพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนำไปเป็นแนวทางนะคะสาวออนก็แสดงความยินดีด้วยอีกครั้งนะคะ ก็เข้าเลขล่างนะคะ ในชุดหกตัวแล้วก็ เลขล่างชุดสี่ตัวนะคะสำหรับงวดที่แล้วสำหรับงวดนี้ก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี เข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจให้สาวออนอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวมารับชม ชุดโค้งสุดท้ายในวันนี้นะคะ ก็จะมีตัวเด่นให้นะคะ ตัวเด่นในวันนี้ก็จะมีเด่นที่สี่ เด่นที่สี่นะคะ แล้วก็เด่นที่ สาม สำหรับตัวฟันนะคะสาวออนฟันที่สี่นะคะ ในชุดเน้นก็จะเป็น สี่แปด เก้าสาม เก้าห้านะคะ แล้วก็ สี่เจ็ด ในชุดกันนะคะ ก็จะเป็น สี่เก้า สี่อ๋อสี่แปดให้ไปแล้วนะคะ พี่พี่ เอฟ ซี ขอโทษขออภัยนะคะ ตัวนี้ตัดออกนะคะ เพราะว่าอยู่ในชุดเน้นให้แล้วเนาะ กลับขอโทษขออภัยด้วยนะคะ สี่ศูนย์ แล้วก็ ห้า สาม หก สามนะคะ สำหรับสามตัวนะคะก็จะเป็นเก้า สาม ห้า สี่ แปด สาม แล้วก็จะเป็น สี่ ศูนย์ หนึ่งนะคะสำหรับแนวทางวันนี้ตัวที่ชอบนะคะเดี๋ยวจะเน้นให้นะคะเป็นความชอบส่วนตัวนะคะถ้าพี่พี่ เอฟ ซี ท่านใดไม่ชอบก็ไม่ต้องตามเนาะ ตัวที่ชอบนะคะก็จะเป็น เก้าสาม สี่แปดนะคะในชุดเน้นชุดเน้นมีสี่คู่นะคะถ้าใครไม่ชอบตัวที่สาววงเอ่อวงกลมให้เนาะก็สามารถดูคู่อื่นได้นะคะในชุดกันนะคะ ก็จะเป็น หกสามนะคะแล้วก็ห้าสาม ในสามตัวก็จะเป็นเก้าสามห้านะคะก็ขออวยพรให้พี่ๆ เอฟ ซี นะคะที่เข้ามารับชมเฮงๆรวยๆปังๆนะคะโชคดีร่ำรวยค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะกราบสวัสดีค่ะ